สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
เซียนหนึ่งว่างเนาะ
ครับว่างอยู่ครับ ตอนนี้อัดเสียงยังครับ
จ้ะ จ้า
อัดเลยเหรอ
ค่ะ
อ่าครับครับ
จ้าตามต่องวดนี้สู้เขานะ สัญจร
ครับ
สัญจรงวดนี้จ้ะเสียดายเนาะที่ส่งให้ต่องวดเนาะ6006
ครับ ใช่ผมไม่ตัดทิ้ง
เรามาโค้งสุดท้ายอีกตัวหนึ่งเสียดายได้ดูอยู่ย้อนดูโอ้เสียดายถ้ามาตัดโค้งสุดท้ายตัด60660ทิ้งออก60เอาไม่เป็นไรสู้ต่อเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะตามต่อจ้าวันที่1 มิถุนายน67จ้า
เด่น6กับ8ครับข้างบน
เด่น6กับ8จ้า
ครับ เน้น6ครับ
เน้นไปที่6ค่ะ
680ครับ
680จ้า
681
681
682
682
685
685
687
687
แล้วก็621
621
เน้นที่621ครับ
เน้นไปที่621จ้า
ครับ ข้างล่าง6กับ7ครับ
ข้างล่างวิ่ง6กับ7จ้ะ
เน้นไปที่7ครับ
เน้นไปที่7ค่ะ
73
73
75
75
76
76
เน้น76ครับ
ฟันไปที่76ค่ะ
ครับ แล้วก็63
63
65
65
66ครับ
66
ครับ
ติด6ทั้งบนทั้งล่างเนาะสังเกตดูนี่
ครับ
เลขสวย แต่ถ้าชอบเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ก็เอาที่เน้นๆนี่แหละเลขวิ่ง
ครับผม
จ้ะ ทำงานอยู่แล้วคะ
อ๋อผมตอนนี้ขึ้นมาขายของที่เหนือครับ วันนี้อยู่พิษณุโลก
โอ้ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ว่าอยู่ว่าไม่ว่างเนาะเดินทางก็ปลอดภัยขับรถระมัดระวัง
ครับ
จ้ะ
ครับ
เราจะมีโค้งสุดท้ายไหมหรือว่าแค่นี้
ไม่มีแล้วครับ ตัวนี้เลยครับ
อ๋อตามนี้เลยเนาะ
ครับ
เด่นบนก็6กับ8
ครับ
แต่ว่า3ตัวบนนี่ให้เอาซื้อแต่3ตัวใช่ไหมหรือใครอยากตัดเล่นก็นี่แหละ ใช่ไหมหรือว่าซื้อ 3 ตัว
ได้ตัดก็ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ3ตัวก็6 8จ้า
แต่ผมเน้นให้3ตัวเลยครับ
คือว่าให้ซื้อ3ตัวเลย
ครับ
จ้ะก็680 681 682 685 687 621
ครับ
จ้ะแต่ให้เน้นคือ621ใช่ไหมคะ
ครับ
จ้ะสำหรับเลขล่างก็6กับ7เน้นไปที่7เลขล่างวิ่ง จับคู่ให้ก็ 73 75 76 63 65 66แต่เน้นให้ที่76เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จ้ะ เน้นคือหางเดียว
ครับ
จ้ะ ค่ะค่ะค่ะแต่ถ้าใครอยากติดต่อก็ตามเบอร์โทรเนาะทิ้งให้เหมือนเดิม
ครับครับ
จ้ะ0629606255ตามเบอร์โทรนี้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับผม
ค่ะค่ะโอเคไม่รบกวนยังไงก็งวดนี้ให้รวยๆปังๆนะ
ครับ
จ้าเดินทางก็ปลอดภัยจ้า
ขอให้ ครับ ขอให้ FC และสาวบ้านนาร่ำรวยเฮงๆรวยๆปังๆวันนี้ครับ
ค่ะค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สาบานะจะทวนตัวเลขเนาะค่ะทางเซียนหนึ่งธนบุรีให้ฟังอีกเทียหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า ในงวดวันที่1มิถุนายน67ทางเซียนเพิ่นให้มาวิ่งบน6กับ8แต่เพิ่นฟันไปที่6เด้อสำหรับเลขบน3ตัวมี680 681 682 685 687และ621แต่เพิ่นเน้นให้คู่เดียวหางเดียวคือ621เด้อพี่น้องจ้ะ สำหรับเลขล่างวิ่ง6กับ7จ้า จับคู่ให้มี73 75 76 63 65 66จ้า เน้นให้2หางคือ76กับ66เด้อพี่น้อง โอ้เพิ่นเน้นให้หางเดียว76จ้ะ ตามนี้เลยค่ะ แต่ว่าผู้ใดอยากติดต่อทางเซียนคือ0629606255 0629606255จ้า ติดตามเบอร์โทรได้โดยตรงเนาะคันผู้ใดอยากติดต่อทางเซียนโดยตรง เดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งน้ำจ้ะ เนี่ยจ้ะงวดเก่ากับงวดใหม่งวดว่างหันหลุดแต่ว่าเพิ่นปล่อยต่องวดอ่ะเพิ่นให้60ล่างแต่ว่าเพิ่นตัดทิ้งพี่น้อง มาโค้งสุดท้ายก็เลยหลุดจ่อยเอ้าบ่เป็นหยังสู้ต่อจ้ะ เนาะก็ยังย้ำคือเก่าสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด ก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะพิจารณาเบิ่งพี่น้องจ้า สำหรับการเสี่ยงดวงเนาะการลงทุนสูงเด้พี่น้องเสี่ยงนี่สูงคัก ใช้สิอันเข้าโครงการคนละครึ่งอีกโอ้หลายอย่างพี่น้องคู่มือนี่ จ้ะก็ตามนั่นล่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งคือเก่าเด้อค่ะ ผู้ใดมีตัวเลขดีๆก็อย่าลืมค่ะเม้นใต้คลิปนะคะมาเว้ามาฝากมาตอนแนวทางค่ะ ก็ขอบคุญขอบคุณทั้งเซียนหนึ่งธนบุรีนะคะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอน แบ่งปัน FC แฟนช่อง กะคือเก่าค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน หรือผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็เม้นใต้คลิปค่ะ มาเว้ามาฝากมาต้อนเพื่อเป็นแนวทาง ชมรมคนรักตัวเลขเนาะค่ะ เอาพี่น้องจ้า จ่อมื้อแล้ว มื้อเฮง มื้อปัง มื้อดัง มื้อรวย ใกล้เข้ามาแล้วจ้ะ ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC ผู้ใดเห็นคลิปนี้ ก็มีแต่โชคมีแต่หมานค่ะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยเงินทอง ไปทางใดก็มีแต่คนรักคนเมตตาเนาะค่ะ คนสนับสนุน เอาค่ะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ